สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่เพจน้ำฝนคนดอยนะคะวันนี้เราจะไปตามล่าผึ้งกันนะคะซึ่งหลายคนก็อยากเห็นว่าที่น้ำฝนขายน้ำผึ้งเนี่ยมาเป็นผึ้งแบบไหนนะคะเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันแล้ววันนี้ก็คืออากาศแบบ ร้อนนิดหน่อยนะคะ วิวก็แบบสวยสวยอยู่กับทุ่งนาเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นยังไงคะทุกคน วันนี้ก็มากันหลายคนนะคะน้องมากันหลานแล้วก็ น้องชายนะคะดูซิว่าจะเอาได้หรือเปล่านะคะเนาะช่วงนี้บรรยากาศดีมากเลยค่ะแดดร้อนนิดหน่อยไม่ได้ร้อนมากนะคะเนาะ วิวก็สวยสวยเดี๋ยวเราต้องข้ามน้ำตรงนี้ไปนะคะเราต้องไปหาในป่าข้างบนนู่นนะคะ โอ้โห ตายแล้ว น้องไม่เอ็มเลยไงเช้านี้เนี่ย เอา บอกแล้วให้ใส่รองเท้าบูทให้ใส่รองเท้าบูทไม่ฟังช่วงนี้น้ำใสมากนะคะเดี๋ยวเราต้องขึ้นไปข้างบนอีกน้ำใสเหมาะกับการมาหาปลามากแล้วก็ น้ำนะคะน้ำลดลงเยอะมากเลยค่ะก่อนที่เรามาคือมันอันนี้มากน้ำลึกมากเลยแถวๆเนี้ยตอนนี้ก็คือ เหลือแค่นี้เดียวนะคะเดี๋ยวจะต้องมาหาปลาแล้ว อยากกินปลาห้วยอร่อยอร่อยแต่วันนี้เราต้องไป เอาผึ้งนะคะ นี่เลยผักกูก็สวยสวยทุกคน ผักกูงามงามนะคะ ถ้ามาในห้วยมาอย่างเนี้ยก็จะได้กับข้าวกลับบ้านไปหนึ่งอย่างเลยค่ะ กว่าจะขึ้นมาที่นี่ไม่ใช่ว่าง่าย ๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นทันเนินอ่ะมันก็เลยขึ้นมา ลำบากนิดหน่อยนู่นสองคนกำลังขึ้นมาอยู่ น้าชัยมาถือก่อนแล้วแล้วก็ดูถ้าขึ้นมาข้างบนแล้วเนี่ยวิวก็จะสวยไปอีกแบบนึงค่ะมีน้ำห้วยรินทานนะคะสวยสวย โอ้โหถ้าตกนี่ก็คือกินลงดอยอย่างเดียวนะคะพอมาสูงมากกว่าจะได้น้ำผึ้งหนึ่งล้าน จะเจออย่างนี้ไม่ง่ายเลยนะคะกว่าจะได้น้ำผึ้งแบบเป็นขวดที่เอามาขายให้พี่ๆนะคะ ตอนนี้เราเจอรูแล้วทุกคนมาดูแบบโอ้โหตัวแม่มันเยอะมากเลยอ่ะ น่าจะเอาหญ้าอยู่นะดูแล้วเนี่ย รูแบบใหญ่ใหญ่อ่ะ ไว้ไว้ หญ้ามันรกมากก็เลย ตอมาเอานี่เอาหญ้าอยู่นี่เลยนะเนี่ยโอ้โห ดูแล้วน่าจะดุอยู่นะตัวแม่มันเยอะมากเลยแค่เรามาเห็นใกล้ๆอย่างเนี้ยบินออกมาหมดแล้วว่า น่ากลัวมากเลยอะ <laughs> ถ้ามันโดนไล่นี่ก็คือไม่มีทางลงหนีแล้วนะเพราะว่ามันมีแต่หญ้าเท่านั้นเลยอย่างเนี้ย เดี๋ยวให้น้องชัยเขาดมควันก่อนเพราะว่าดูแล้วน่าจะดุอยู่ตัวเนี้ยใช้ความไฟธรรมชาตินะคะเนาะ ให้ไล่ตัวแม่มาออกไปให้หมดก่อน
โอ้เคยได้อยู่
โอ้โห โอ้โดนอีกแล้ว <laughs> โดนอีกแล้ว
นี่ครับนั่นน่ะก็
โอ้คดี
เอา
ดอนไฟจะได้แล้วเอาเดี๋ยวเรามาดูกัน
ใจเย็นๆ
นะ
ใช่ไหม
มันใกล้จะใกล้จะเจอใกล้จะเจอแล้วใกล้จะเจอแล้ว
หญ้าก็เยอะนะคะ
ใช่
อืม
เจอราวของเขาแล้วแต่ว่านี่เนี่ยกำลังสั้นอยู่นะคะเนาะยังไม่ออกมาเยอะเลยอ่ะโอ้โหต้องมาต้องรอประมาณเดือนหน้าหรือเปล่าถึงมันจะมีตัวแม่ก็คือแบบโอ้โหเยอะอยู่นะเนี่ยอันนี้รอยเก่าของปีที่แล้วว่าโอ้โหดูสิเราต้องรออีกหน่อยนะคะถึงมาจะอ่ามีน้ำเนาะอันนี้ยังไม่มีน้ำนะคะเนาะมีแค่เกสรนิดๆหน่อยๆแต่ก็วีถ้ามันมีน้ำเนี่ยเยอะเลยนะ เดี๋ยวเราปล่อยไว้อย่างนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยอันนี้กัน ค่อยมาเอานู่นน่ะเอ่อเดือนหน้านะคะ เยอะอยู่เยอะอยู่ดู เสียมากเลยนะเนี่ย ตัวแม่มันโอ้โห เบี่ยวมาเต็มเลย
เนี่ยอุดาจ้า
เนี่ยล้างออกมาแล้วอุ้ยน้ำออกไปแล้วอ่ะต้องใจเย็นต้องใจเย็น
เว้ย โหนั่นคือย่อยออกมา
ใช่เนี่ยนิดเดียว
ไม่มาโจ
นะคะ
저 어제 맞죠 자다 자
มีแต่น้ำเนาะไม่มีอันนี้เลยอ่ะมันไม่มีเออใช่ไม่มีอันนี้เลยตัวอ่อน
ไม่มีลูก
พอกินสี่ห้าคน
ของมันอ่ะ
อาศิลา
โอ้โหเก่งอ่ะแป๊บเดียวอ่ะรวดเร็วมาก
โอ้ ใช่ เอาง่ายเนาะมินนี่
ใช่
เอาย้อยๆมากขึ้น อ
โอ้โหดูน้ำมันอ่ะ
ืม
저 어
สวยมาก
อ๋อ
맞죠
มาต่อละที่สองค่ะนี่ตัวแม่ยังไม่รู้ตัวนะคะเดี๋ยวอันนี้น้องนาราจะเป็นคนเอานะคะวันนี้เนี่ยโอ้โห
ฮะ
ดูนี่จ้องแล้วนะคะน้องยังไม่ถืออะไรเนี่ยจ้องแล้วจ้องจะเอาแล้วนั่นแหละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่
เราเอาน้ำผึ้งมาหลายปีแล้วแค่นี้จิกๆนะคะ
โอเคค่ะเดี๋ยวเราดูนะจะเอาเนี่ยรอบเนี้ย
อืม
นะคะเอาลามพึ่งได้อะดูมันต้องเร็วนะคะถือมาจะไม่โดนอันเนี้ยไม่โดนต่อยอ่ะนี่คือตัวแม่มันค่อนข้างที่จะเยอะนะคะมีลายมือลายพาตัวอยู่นั่นอ่ะนี่เลยตัวแรกนิดเดียวก็คือแบบ เก่งอ่ะดูดิถ้าเป็นหนูหนูคนก็ไม่กล้าเอาอ่ะก็เลยให้หลานเอาให้ ตอนแรกว่าจะเอาเองอ่ะไม่กล้า เนี่ยค่อยๆนะคะ
예.
ล่ะ อาทุบกะก็เนาะโชโคโตละ ไหวเปล่า โอ้โหไม่ใช่น้องฝนใช้แรงงานเด็กนะ <laughs> เนี่ยโอ้โหสวยอ่ะ สวยเริ่มออกแล้วตัวตัวนี้มัน เริ่มออกมาแล้วเริ่มออกมาแล้ว
ว้า
โอ้โหสวยสวย
ว
โอ้โหดูตัวแม่ออกไปหมดแล้วยุ้ยเนี่ยน้องเขาจะถูกมากันเลย
ปลาสวยมากเลยอ่ะ
ใช่เหลือมาก
我不得说，
หนูน้องชัยต้องไปช่วยหนูเพราะว่ามันไม่มีแรงอ่ะเดี๋ยวฟัง โอ้ไม่ยอมอ่ะอ่ะ เออเอาออกมาเลยเอาออกมาเลยเถอะล่ะ ค่อยๆนะค่อยๆเดี๋ยวมันจะโดนต่อย กลัวเหมือนกันนะ <laughs> ไม่ค่อยกล้าเข้าใกล้เหมือนกัน โอ้โห ได้มาอีกแล้วค่ะหนึ่งลาสวยๆเพิ่งมีนะคะ ได้มาแล้วค่ะลามีสวยๆนะคะวันนี้เรามาตามหาอย่างนี้เลยเนาะไปแล้วเดี๋ยวจะไปตามหากันอีกนะคะยังไม่หมดเท่านี้นะคะเนาะวันนี้สวยๆค่ะก็มีความสามารถพิเศษของเราก็คือจะเป็นหลานนะคะเนาะหลานน้อยอ่ะแป๊บเดียวเก่งมากๆเลย
กะแฮ
ก็ต้องขอบคุณน้องเขาแหละไม่ใช่นี่ไม่ได้หรอกเดี๋ยวเราจะกลับบ้านก่อนนะคะไปตามหาลงไปข้างล่างเรื่อยๆนะคะทุกคนไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะสวัสดีค่ะใครอยากกินบ้าง